สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับตะลุยโจทย์ PAT 1กับครูพี่ต้อมนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กับโจทย์เรื่องของตรรกศาสตร์กันครับตรรกศาสตร์เป็นโจทย์ทำคะแนนได้ดีเป็นอันดับต้นๆของข้อสอบ PAT 1นะครับเพราะว่าเป็นโจทย์ที่ ออกตรงไปตรงมาเราไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ easy easy สบายๆนะครับมาดูกันเลยครับเขาบอกว่ากำหนดให้เซตของ R เป็นเซตแทนจำนวนจริงครับประพจน์ P นะครับมีค่าความจริงเป็นจริงอ้าวเล่นบอกกันมาอย่างนี้เลยเหรอนะฮะเล่นบอกกันมาอย่างนี้อย่างนี้ก็หวานหมูเรานะครับประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริงเราเขียนอย่างนี้เลยครับ P มีค่าความจริงเป็นจริงครับต่อมาครับประพจน์ Q นะครับ ประพจน์ Q ไม่ให้เรามาแล้วประพจน์ Q เป็นผลบวกนะครับก็บอกว่าผลบวกของสมาชิกทั้งหมดใน range คุ้นคำนี้ไหม range คืออะไร range คือค่าของ y จดไปเลย range คือค่าของ y นี่ครับ range คือค่าของ y ที่เป็นไปได้ทั้งหมดในความสัมพันธ์นะครับค่าของ y ที่เป็นไปได้ทั้งหมดในความสัมพันธ์นั้นนะครับโอเคมาดูข้อนี้ นะครับโจทย์ให้ความสัมพันธ์มาว่า x กำลังสองบวกกับ y กำลังสองลบ9ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0สมการความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับเป็นสมการกำลังสองที่บวกกันแล้วเท่ากับ0ครับความหวานของเราเกิดขึ้นแล้วฮะหวานหมูเราฮะ x กำลังสองบวกกับ y กำลังสองลบ9ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0ครับ คิดตามนะครับอะไรก็ตามที่ยกกำลังสองเป็นบวกเสมอครับถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแปลว่า x กำลังสองตัวนี้ให้ค่าบวกครับก้อนนี้ก็ยกกำลังสองแปลว่าก้อนนี้ให้ค่าบวกเช่นกันครับ เอ๊ะค่านี้ก็เป็นบวกค่านี้ก็เป็นบวกบวกกันจะมีทางเป็นศูนย์ได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้มีอยู่กรณีเดียวเท่านั้นครับที่เลขยกกำลังสองบวกกันและเป็นศูนย์คืออะไรครับคือทุกก้อนเป็นศูนย์หมดนี่ครับมีอยู่เคสเดียวเลยครับก็คือก้อนข้างหน้าก็ศูนย์ก้อนข้างหลังก็ศูนย์มันเลยบวกกันและเป็นศูนย์ถูกไหมครับกำลังสองได้ค่าบวกกำลังสองได้ค่าบวกนะครับแต่เราโฟกัสเฉพาะค่าของใครโจทย์บอกค่า range ก็คือค่าของ y เพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสที่ก้อนหลังกันดีกว่านะครับก้อนข้างหลังคือ x กำลังสองลบ9เท่ากับ0นะครับ สบายเราละเราก็จับก้อนข้างหลังไปเท่ากับ0เลย y กำลังสองลบ9เท่ากับ0ครับเพราะฉะนั้น y กำลังสองก็เลยมีค่าเท่ากับ9ย้ายข้างปกติเลยถอดรูท y เท่ากับ3กับลบ3เพราะฉะนั้นค่าของ y มีได้2ตัวคือ3กับลบ3โจทย์บอก q เป็นผลบวกสมาชิกของ range นะครับแปลว่าผลบวกสมาชิกของ range ต้องเป็น0ถูกไหมครับผลบวกของ y นี่ฮะ ผลบวกของค่า y มีค่าเท่ากับ 0 แต่บังเอิญตัวนี้บอกว่ามีค่าเท่ากับ 3 แสดงว่าประพจน์ Q ตัวนี้ก็ต้องมีค่าความจริงเป็น false นะครับ ก็คือเท็จ Q โกหกเราเป็น false นะครับ P เป็นจริง Q เป็น false นะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดมีค่าความจริงเป็น false นะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จ โอ้โห ข้อนี้แทนสบายๆ เอาละเริ่มต้น มาดูกันเลยครับ จริงก็ต่อเมื่อเท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จนะครับ ก้อนนี้เป็นเท็จครับ ก้อนนี้เป็นเท็จแล้ว จริงก็ต่อเมื่อเท็จ แปลว่าก้อนนี้ออกมาเป็น false จริงและเท็จ เชื่อมด้วยและ ถ้าเจอเท็จ เท็จทันที เพราะฉะนั้นอะไรครับ ก้อนนี้เป็น false นะก้อนนี้เป็น false false เวลาไปเจอ not หรือเจอนิเสธจะกลายเป็นจริง ถูกไหมครับ false ไปเจอตัวนี้กลายเป็น ก้อนนี้ก็จะกลายเป็นจริงนะครับ ก้อนนี้กลายเป็นจริง จริงหรือเท็จ เวลาเจอหรือนะครับ จริงเจอหรือจะกลายเป็นจริงทันที เพราะฉะนั้นก้อนแรกคำตอบเป็นจริงนะครับ ก้อนแรกคำตอบเป็นจริงมาดูข้อที่ 2 Q เป็น false นะครับ false ก็ต่อเมื่อนิเสธ P P เป็นจริง เจอนิเสธกลายเป็น false นะครับ false ก็ต่อเมื่อ false เหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อถ้าตัวข้างหน้าตัวข้างหลังเหมือนกันเป็น true ก้อนนี้เป็น true นะครับ ต่อมาครับข้างหลังสุดตัวนี้เป็น false P เป็นจริง false แล้วจริง false แล้วจริงได้จริงครับ false แล้วจริงได้จริง และเชื่อมด้วยเครื่องหมายและนะครับ จริงและจริงคำตอบคือจริงนะครับ ข้อ 2 จริงไม่ตอบนะครับเขาถามว่าข้อใดเท็จนะครับ ข้อ3ฮะ P เป็นอะไร P เป็น true Q เป็น false ตัวนี้ทีเด็ดเลยใช่ไหมฮะ ถ้าจริงแล้วเท็จคำตอบเป็นเท็จครับก้อนนี้เป็นเท็จนะครับ ก้อนนี้เป็น false นะครับ Q เป็น false false หรือ false ได้ false ครับ ก้อนหลังก็ false เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ false ก็ต่อเมื่อ false ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันแบบนี้คำตอบคือจริงนะครับ ข้อนี้จริง ต่อไปข้อ 4 ครับ โอ้โห เช็คมา 3 ข้อเป็นไงฮะ จริงหมดเลย แต่โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาเท็จลูกนะ มาต่อ P เป็นจริงนะฮะ P เป็นจริง Q เป็น false นะครับ จริงแล้ว false ได้ false นะครับ จริงแล้ว false ได้ false นะครับ ต่อมาก้อนหลังสุด false แล้วนิเสธ นิเสธ P นิเสธ P คือ false นะครับ เพราะว่า P เป็นจริง เจอนิเสธก็กลายเป็น false false แล้ว false ได้จริงครับนะ false แล้ว false ได้จริงนะครับ ต่อมา false แล้วจริงคำตอบเป็น จริงนะครับไม่ต้องสืบนะฮะเขาวางไว้ช้อย5นะครับเขาวางคำตอบไว้ที่ช้อย5ละนะครับมาเช็คเลย Q เป็น false นิเสธของใครนิเสธของจริงคือ false false แล้ว false ได้จริงก้อนข้างหน้าเป็นจริงมาดูก้อนข้างหลังครับ P เป็นจริง Q เป็น false ใช่ไหมครับจริงแล้ว false ได้ false นะครับจริงแล้ว false ได้ false ครับ เรียบร้อยคำตอบข้อ5นะครับเขาถามว่าข้อใดเป็นเท็จเราก็เลยตอบช้อยข้อที่5นะครับช้อยข้อ5เรียบร้อยข้อนี้ หวานหมูสบายสบายใช่ไหมครับอ่ะโอเคเราจบข้อนี้กันนะครับเตรียมพบกันใหม่ข้อถัดไปวันนี้พี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ 2 จัดเต็มคลาสติวเข้ม 4 วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2565 ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ www.cvittruamkao.com หรือสแกน QR Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมก้าวบอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี 200%มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ 9 คนละ 9